แอฟ ทักษอรถูกเซอร์ไพรส์กลางรายการ ดอกไม้ลูกโป่งช่อโตทำเอายิ้มตามไม่หยุดกำลังกลายเป็นกระแสอย่างมากสำหรับนักแสดงสาวอย่างแอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ ที่กำลังตกอยู่ในกระแสช่วงนี้ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตกเป็นกระแสไปหมด ล่าสุดมีโมเมนต์น่ารักที่สาวแอฟโดดเซอร์ไพรส์กลางรายการ ล่าสุดที่ผ่านมาเป็นวันคล้ายวันเกิดของสาวแอฟ ไม่รอช้าน้องเลสซิ่ง ลูกชายสุดที่รักของแพทณปภา ได้หอบช่อดอกไม้ลูกโป่งมาให้ถึงกลางรายการ เป็นการเซอร์ไพรส์สุดน่ารักและอบอุ่นสุดๆ เผยโมเมนต์น่ารักน่ารักและอบอุ่นสุดๆ แถมสาวแอฟยังหอมแก้มน้องเลสซิ่งอีกด้วย ทำเอาแฟนๆ ยิ้มตามไม่หยุด